ปู่ย่าตายาย มักสอนลูกเตือนหลานอยู่เสมอว่า อย่าตัดต้นไม้ใหญ่ทิ้งเพราะต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิต ที่มีรุกขเทวดาหรือวิญญาณสิงสถิตอยู่ วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนับพันปีก่อนพุทธกาลเรื่องราวของวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเรื่องราวทางไสยเวทเหล่านี้ไม่ได้มีแต่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นชนชาติอื่นๆทั่วโลกต่างก็มีเครื่องรางใช้กันมานาน โดยเชื่อกันว่าสิ่งของเหล่านี้จะสามารถปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆได้ รวมทั้งยังมีความเชื่อเรื่องโชคลาภ ความโชคดีทั้งหลายทั้งปวงอีกด้วย จึงนับว่าเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แม้แต่ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีก้าวหน้าขนาดไหน ความเชื่อทางพุทธคุณไสยศาสตร์ก็ยังคงดำรงอยู่ ทำให้วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเหล่านี้ มีผู้คนจำนวนมากที่ยังคงศรัทธานิยมบูชาและเชื่อถือเพิ่มขึ้นอย่างแพร่หลาย ความเชื่อในเรื่องของวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของคนไทยนั้น จะเห็นได้ในวรรณกรรมที่มีการกล่าวถึงอยู่เสมอโดยเฉพาะเครื่องรางที่นักรบใช้ติดตัวในยามออกศึกสงคราม เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้มีกำลังใจฮึกเหิมห้าวหาญไม่เกรงกลัวข้าศึก โดยเชื่อกันว่าเครื่องรางที่สร้างขึ้นด้วยวิชาด้านพุทธคุณผสมผสานกับไสยศาสตร์ชั้นสูงนั้น จะมีพระเกจิอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมอันเข้มขลัง เป็นผู้ปลุกเสกตั้งจิตภาวนาส่งถึงวัตถุมงคลทำให้เครื่องรางของขลังเหล่านั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณเชื่อกันว่าจะสามารถช่วยคุ้มครองป้องกันภัยรอบตัวของผู้บูชาได้เป็นอย่างดี
ทำวัตถุมงคลเป็นเครื่องยึดทางใจต้นไม้ ดินที่ เขาจะนำมาใช้เนี่ยอย่างเช่นริมตลิ่งวัดนี้หรือว่าดินในป่าช้าถ้าพูดถึงดินนะส่วนใหญ่เนี่ยวัสดุพวกนี้มวลสารมันจะมาจากธรรมชาติส่วนใหญ่ที่หรือว่าของใช้ที่มีในบ้านเช่นพวกสำริดทองเหลืองแล้วเกี่ยวกับพระก็จะเป็นแบบบาทพระที่ไว้บิณฑบาตนะหรือจีวรหรือต่างๆมาผสมหรือมาตามหรือว่าเป็นพระแบบเก่าแก่เลยที่เก็บไว้เป็นผงแล้วมาตำมารวมกันเป็นมวลสารเพราะฉะนั้นวัสดุที่จะทำวัตถุมงคลในสมัยโบราณส่วนใหญ่มาจากธรรมชาติล้วนๆ
สำหรับวัตถุมงคลในศาสนาพุทธ หรือเรียกกันทั่วไปว่า พระเครื่องหรือพระเครื่องราง เป็นรูปสมมุติของพระพุทธเจ้าที่มีขนาดเล็ก สร้างเพื่อเป็นที่ระลึก เพื่อนึกถึงพระธรรมคำสอน และคุณของพระพุทธองค์ อีกหนึ่งนัยยะก็คือ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา พระเครื่องอาจจะรวมถึงรูปสมมุติของพระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์และเทพเจ้าที่มีขนาดเล็ก พกพาติดตัวสะดวก วัตถุมงคลในทางพุทธศาสนานั้น ประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกัน 1. วัตถุมงคลภายนอก เป็นวัตถุที่สร้างมาจากธรรมชาติ เช่น ดิน ไม้ โลหะต่างๆ หรือกระดูกสัตว์ 2. วัตถุมงคลที่แท้จริงมาจากภายในตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หมายถึงมงคลชีวิต เป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิตเพื่อความสุขและความเจริญก้าวหน้าของชีวิต ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ 38 ข้อ ในมหามงคลสูตรที่เรียกว่า มงคล 38 ประการ วัตถุที่นิยมนำมาสร้างเป็นวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้น ถือว่ามีสรรพคุณทางพุทธคุณและไสยเวทที่แตกต่างกัน บางสิ่งบางอย่างก็เป็นของทนสิทธิ์ที่มีความเข้มขลังอยู่ในตัว และเชื่อว่ามีเทวดารักษาสิ่งนั้นอยู่ ได้แก่ ธาตุโลหะต่างๆ เช่น เหล็กไหล เงิน ทองแดง หรือหินต่างๆที่เกิดขึ้นในพืชและสัตว์ เช่น เขากวางคุด เขี้ยวหมูตัน เขี้ยวเสือ เถาวัลย์ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ต้นไม้ หรือไม้มงคลต่างๆ ไม้มงคลที่นิยมนำมาจัดสร้างวัตถุมงคล ก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป บ้างก็เชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีเหล่าเทพเทวดาสิงสถิตอยู่ และความเป็นมงคล ก็มาจากชื่อของต้นไม้ สรรพคุณทางยาของต้นไม้ จนถึงลักษณะทางกายภาพ เช่น ต้นขนุนที่เชื่อกันว่าจะช่วยหนุนนำหน้าที่การงาน หนุนนำการทำมาค้าขายให้สำเร็จลุล่วง ร่ำรวย ต้นมะยมก็จะเชื่อกันว่าจะช่วยให้เป็นที่รักและชื่นชม ทำให้ผู้คนนิยมหลงไหล ต้นกฤษณา เชื่อกันว่าจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้คนหลงรัก ด้วยสรรพคุณของต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม ต้นสักถือว่าเป็นไม้ใหญ่ที่มีความมั่นคงแข็งแรง เชื่อว่าจะทำให้การงาน การเงิน สุขภาพ แข็งแรง เหมือนกับต้นสักนั่นเอง ส่วนต้นไม้ที่มีความเชื่อทางไสยศาสตร์มาอย่างยาวนาน อย่างต้นตะเคียน ก็จะเชื่อกันว่า มีนางไม้หรือนางตะเคียน ซึ่งเป็นผีตามตำนานพื้นบ้านของไทย เป็นผีผู้หญิงจำพวกรุกขเทวดา สิงสถิตอยู่ในต้นตะเคียน การที่จะนำต้นไม้ที่มีคุณลักษณะตรงตามความเชื่อโบราณมาทำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนั้นควรเป็นต้นไม้ที่ยืนต้นตายโดยไม่ทราบสาเหตุหรือถ้าหากเป็นต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่าตายตอนยืนต้นอยู่ ก็เชื่อกันว่าจะมีความขลังและศักดิ์สิทธิ์เอามากๆตามคำโบราณที่เรียกกันว่าต้นไม้ตายพราย ซึ่งมีความเชื่อกันว่า ต้นไม้ลักษณะนี้ก็จะเป็นที่สิงสถิตของเทพเทวดา ได้รับพลังงานจากเทพ รัศมีพลังทิพย์ของเทวดามีพลังอำนาจจากสายฟ้าที่ฟาดผ่าลงมาบนต้นไม้จึงเชื่อกันว่าต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ทำบุญเสร็จวันพระ ครับ ทุกพระแล้วก็ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายมาเขาก็จะเอาน้ำที่เขา กรวดน้ำเนี่ย มาเทแผ่เมตตาต้นขนุนนี่แหละ ก็ถือว่าเทวดาสิงสถิตอยู่ในต้นขนุน
ต้นไม้มันจะมีราก นึกออกไหมส่วนเรียกส่วนล่างกับส่วนบน เพราะการทิ้งต้นไม้เนี่ย สังเกตได้ว่า เทวดาส่วนใหญ่เนี่ยชั้นภูมิเนี่ยจะอยู่เหนือสัมภเวสีก็คือการมีการปฏิบัติแต่ยังอยู่ในโลกมนุษย์ก็จะสิงอยู่ในสถานต้นไม้แล้วแต่สัญญากรรมใดๆก็ตาม ทีเนี้ย
จตุมหาราชิกา
ที่ผมทำพิธีกรรมมาการพลีเนี่ย คนที่พลีกับทีมงานที่มาร่วมเนี่ย ต้องเอาส่วนล่าง กับส่วนบนส่วนหนึ่งไม่เยอะนะเพื่อไปแก้เคล็ด นั่นคือการกันการไม่ให้ของเข้ากับทีมงานครับลักษณะนะหนึ่งลำต้นเนี่ยลักษณะลำต้นเนี่ยจะต้องเป็นลำต้นที่สวยสวยคือว่าไม่มีผิวที่โดนอะไรมาแกะมาเกาะ นะก็เหมือนกับบ้านที่สวยนะฮะสอง ตัวลักษณะ ใบของต้น ที่ออกมาหรือการออกลูกเนี่ยมันจะดกกว่าผิดสังเกต เหมือนกับเราไปดูบ้านนะผมตีเป็นบ้านเลยละกันเนาะบ้านมันต้องสวยนะมันถึงจะดี นั่นแหละคุณละวิเศษก่อนถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นลักษณะต้นไม้มันต้องได้ทรงไม่คดเคี้ยวมันต้องแทงตรงขึ้นสู่ท้องฟ้าเนื้อไม้เขาจะยังไงสัมผัสแล้วเป็นไงมียังสดไหม แม้ตายแล้วอ่ะมันต้องสดนะท่าน มันเหมือนต้นไม้เป็นเลยนะถ้าตายแล้ว ด้านนอกเขาเรียกกระพี้ถูกไหมนะเปลือกนะเลาะเปลือกออกเนี่ยมันต้องไม่แบบแตก หรือว่าแห้งมันต้องเป็นเหมือนมีน้ำอยู่
คนโบราณมักจะเตือนอยู่เสมอๆว่า อย่าตัดต้นไม้ใหญ่หรือต้นไม้มงคลทิ้ง ถ้าจำเป็นต้องตัดจริงๆก็จะต้องมีการทำพิธีขอขมาขออนุญาตเสียก่อน ซึ่งพิธีกรรมนี้เรียกว่าการพลีต้นไม้คนโบราณต่างเชื่อกันว่า ต้นไม้ใหญ่จะมีเทวดาเทพารักษ์หรือแม้แต่วิญญาณสิงสถิตอยู่ณต้นไม้ต้นนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความไม่พอใจ และเป็นการบวงสรวงขอพร เพื่อให้อำนวยพรทำให้เกิดความสุขความเจริญ ความรุ่งเรือง จากการพลีต้นไม้ ไม่ใช่ว่านึกจะตัดทำลายทิ้ง ก็สามารถตัดได้เลย
การพลีนะก็คือการตัดพลีก็คือตัดหรือว่าทำพิธีกรรมคือทุกท่านเคยเห็นอยู่แล้วที่มันเกิดเรื่องเกิดราวยกตัวอย่างว่าตัดนู่นแล้วเกิดอะไรที่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้คนนั้นเป็นนู่นเป็นนี่นั่นแหละครับพลีก็คือการทำพิธีกรรมพลีคือการตัดทีนี้ตัดเนี่ยมันต้องรู้ก่อนว่าที่มาที่ไปเนี่ยต้นนี้มีเทวดาระดับไหนอยู่แล้วเขายอมไหมนะตรงนี้ต้องใช้เรียกว่าผัสสะหรือผัสสะคือผลของการปฏิบัติธรรมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปพิจารณาตรงนี้การตัดเนี่ยเราต้องขุดล้อมขุดต้นเนี่ยล้อมก็เรียกล้อมใช่ไหมเป็นหลุมให้เจอรากเขาให้ได้แล้วก็ต้องเอาขวานเนี่ยบริกรรมคาถาพันด้วยสายสิญจน์ฟันไป3 ครั้งให้ขาดให้รากขาดออกมารากหมายถึงสิ่งอะไรรู้ไหมสิ่งที่ยึดเนี่ย ยึดให้อยู่ยึดให้แน่นต้องเก็บรากของเขาอ่ะและต้องเป็นรากที่สวยด้วยเพราะรากจะเยอะมากใช่ไหมต้องให้เจอรากนะรากกับยอดยอดก็ถึงสุดยอดไงครับท่านเขาถึงแย่งกันไงว่าต้นไม้โลกที่ปีพายพายก็แย่งตัดยอดกันนะรากกับยอดสุดยอด
อย่างต้นขนุนต้นนี้ มีประวัติความเป็นมาว่า มีอายุเกือบ100 ปี และเคยมีเหตุการณ์ถูกฟ้าผ่าทำให้ต้นขนุนต้นนี้ยืนต้นตาย อีกทั้งต้นขนุนต้นนี้ยังยืนต้นตั้งตระหง่านอยู่หน้าพระอุโบสถของวัดบัวแดงจังหวัดน่านอย่างโดดเด่น ซึ่งคุณสมบัติและสรรพคุณก็ตรงตามความเชื่อโบราณที่มีมา จึงเรียกได้ว่าเป็นต้นขนุนตายพราย
พอผมได้เดินทางมาถึงวัดบัวแดงเนอะเวลาโพเพลแล้ว ก็ต้องดูเห็นต้นจริงแล้วของต้นขนุนนะที่ยืนต้นตายต้นนี้ผมก็เดินดูรอบๆ พิจารณาเนี่ย ต้นเขาตรงผมเห็นฟ้าผ่าลงมาด้วยนะตอนที่เห็นนะตั้งแต่ในรูปเลยนะเหมือนมันเป็นสายฟ้าฟับฟับฟับในรูปแบบเปี้ยงลงมาเงี้ยลงมาที่ต้นเขาอะผมก็เลยไปถามก่อนว่าต้นนี้ฟ้าผ่าด้วยใช่ไหมตุ๊หรือว่าตุ๊เนี่ยคือภาษาเหนือเนอะเขาเรียกเจ้าอาวาสเอ้าอาจารย์หมิงรู้ได้ไง ก็ว่าผมเห็นอย่างนี้ไงผมบอกเอด้วยว่าฟ้าผ่าด้วยนะต้นนี้ฟ้าผ่าเนี่ยผมพูดถึงฟ้าผ่านิดนึงมาขั้นนะเพราะว่า ฟ้าเนี่ยที่ผ่าลงมามันเป็นแสงจากเบื้องบนถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังของต้นหนุนต้นนี้โอ้โหเรา เราชอบมากแต่ผมไม่ได้ยึดติดแต่ชอบโคตรชอบเลยมันหายากเหมือนเขาควายเผือกฟ้าผ่าตายมันก็จะมีพลังวิเศษทางธรรมชาตินะนั่นคือฟ้าผ่าก็สืบเรื่องราวว่ามีจริงนะตามนั้นเลยที่ผมรู้อาจารย์รู้ได้ไงยังมีอีกอัศจรรย์ที่เขาบอกผมอีกอ่ะกลับมาที่ลักษณะต้นไม้พอเห็นต้นจริงปุ๊บเนี่ยผมเดินรอบๆก่อนเลยเดินก่อนยังไม่แตะนะเดินดูวงกลมอ่ะเหมือนเดินจงกรมอ่ะแล้วก็เข้าสมาธิอ่ะแต่ไม่หลับตานะหมายกำหนดลมหายใจผมกำหนดลมหายใจอยู่ตลอดก็พิจารณาดูโอ้โหมันสวยว่ะมันไม่เหมือนต้นไม้ที่ยืนตายอ่ะ ครับมันไม่ได้แห้งแบบนึกออกไหม จิตที่เราไปสัมผัสที่เห็นน่ะมันเหมือนมีความชุ่มชื้นอยู่อ่ะเหมือนมีไอเย็นๆเนี่ยไอเย็นน่ะเข้ามาปะทะผมพอผมไปจับเท่านั้นแหละที่ผมบอกอ่ะปุ๊บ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 นั่นคือลักษณะของต้นไม้ที่ยืนตายต้นนี้นะเฉพาะต้นนี้นะแต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน
เมื่อได้ทำพิธีพลีต้นไม้อย่างเหมาะสมแล้วจึงได้นำต้นไม้นั้นมาทำเป็นวัตถุมงคลได้มีดำริที่จะจัดสร้างวัตถุมงคลเป็นพระปิดตาซึ่งเป็นพระเครื่องหรือพระพุทธรูปขนาดเล็กลักษณะขององค์พระเป็นการยกพระหัตถ์ปิดพระพักตร์ พระปิดตามีประวัติว่าเป็นอัครสาวกองค์หนึ่งซึ่งพระมีชื่อว่าพระภคววัมปติหรือพระมหากัจจายนะแสดงออกถึงนัยยะแห่งธรรมผู้ศรัทธานั้นก็จะเชื่อกันว่าสามารถดลบันดาลโชคลาภเงินทองให้มีกินมีใช้สมบูรณ์พูนสุขส่วนที่มีการปิดทวารทั้ง9นั้นเชื่อกันว่าร่างกายของมนุษย์นั้นมีทวารอันหมายถึงประตูแห่งการเข้าออก9ทางได้แก่ตา2จมูก2หู2ปาก1รวมถึงช่องทางขับถ่ายด้านหน้าและด้านหลังอีก2ช่องทางรวมเป็นทวารทั้ง9เรียกกันว่ามหาอุด หรืออุปเทความหมายในตำนานนั้นหมายถึงตอนที่พระภคววัมปติท่านกำลังเข้านิโรธสมาบัติทวารทั้ง9ก็จะปิดสนิทไม่ยินดียินร้ายกับกิเลสทั้งหลายเป็นความดับสนิทของอาสวะกิเลสต่างๆที่ไม่อาจจะมาแผ่วพานได้เลยอันเป็นการป้องกันสัพพะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงซึ่งก็หมายถึงความแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนั่นเองครับ
พระปิดตาแล้วจริงๆเนี่ยไม่ใช่พระพุทธเจ้านะครับเป็นพระอัครสาวกนะครับเป็นพระอรหันต์ก็คือพระสังกัจจายนั่นแหละแล้วก็พอดีบังเอิญได้ว่าพระสังกัจจายเนี่ยท่านมีฤทธิ์เดชทางด้านมีบุญมีบารมีทางด้านเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์ค้าขายด้วยเราก็เข้ากับเนื้อไม้ของเราซึ่งเป็นไม้ขนุนซึ่งเราก็ตั้งชื่อว่ารุ่นหนุนทรัพย์รับโชค แล้วมาได้หลวงปู่หลวงพ่อทางเมตตาอีก มันก็เลยเข้ากันพอดีก็เลยพระปิดตานี่น่าจะเหมาะที่สุดคือพระปิดตาหนุนทรัพย์รับโชคเราเนี่ยปลุกเสกวาระที่1เนี่ยเราได้หลวงปู่มหาศิลานะครับวันที่18เมษายนซึ่งผ่านมาแล้วก็ปลุกเสกไปแล้ว วาระที่2เนี่ยหลวงพ่อพิมพ์ที่บอกที่จังหวัดพิจิตรเนาะก็เป็นภาคกลาง ก็ 30 เมษาได้เสา5ด้วยนะครับเสร็จแล้วเราจะ ไปเทวาภิเษกคราวนี้เรียกเทวาภิเษกแล้วนะที่ศาลหลักเมืององค์พ่อจตุคามรามเทพ วันที่ 15 พฤษภาจะเป็นตรงกับวันวิสาขะพอดีแล้วก็ที่ภาคใต้อีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นพุทธาภิเษกแล้วพุทธาภิเษกที่วัดคลองท่อมจังหวัดกระบี่โดยท่านเจ้าอาวาสท่านก็ได้เมตตาปลุกเสกให้เพราะฉะนั้นเราจะได้ เหนือได้อีสานได้กลาง ได้ใต้แล้วสุดท้ายก็จะไปปิดท้ายที่ที่เราพลีต้นไม้มาคือที่จังหวัดน่านในเดือนมิถุนายนนะครับน่าจะเป็นกลางเดือนก็จะไปปิดท้ายที่ที่เราพลีต้นไม้มาที่เป็นภาคเหนือเพราะฉะนั้นก็จะได้ปลุกเสกทั้ง4ภาคและ1เทวาภิเษก
พระปิดตาที่มีมานานรูปทรงของพระปิดตามีมานานแล้วก็มีพระพุทธคุณแน่นอนคือเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีจะทำร้ายเราไม่ได้และพร้อมกับมีเรื่องของพุทธคุณด้านของความอุดมสมบูรณ์นะความอุดมสมบูรณ์และคำว่าพระไปไหนคนก็ต้องยกมือไหว้เหมือนที่เราเห็นพระทีนี้พุทธคุณของต้นขนุนตายพรายต้นนี้ต้นขนุนทุกต้นไม่ใช่มีพุทธคุณเหมือนกันพุทธคุณด้านของต้นไม้ต้นนี้บูชาแล้วเนี่ยคือไม่อดไม่อยากหนึ่งอย่างสองฐานะดรศักดิ์เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ราชการใช่ไหมสามเรื่องความรักหมายถึงไม่ให้ความรักเฉพาะแฟนหรือครอบครัวบริวารด้วย เจ้านายด้วยมันจึงเข้ากันได้
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ